พุทธิพงษ์จี้ปอทเร่งดำเนินคดีคนโพสต์ละเมิดสถาบัน นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ตนไม่ได้นิ่งนอนใจ หรือเพิกเฉยต่อกรณีการกระทำผิดโพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาและภาพไม่เหมาะสมเกี่ยวกับสถาบันทางสื่อสังคมออนไลน์ โดยได้เน้นย้ำให้กองป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีและสารสนเทศกระทรวงดิจิทัลดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มข้นและส่งเรื่องต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งขอคำสั่งศาลส่งไปยังผู้ให้บริการแพลตฟอร์มผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตและแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดำเนินการทางกฎหมายไปแล้วกว่าสองเดือนจึงอยากให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการสืบสวนนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ